สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันผมก็จะมีคลิปสำหรับการเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการ ไม่ว่าจะเป็นสรุปเนื้อหาแนวข้อสอบ หรือข้อมูลข่าวสารความรู้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันของทุกๆท่าน และสำหรับเรื่องที่จะนำมาบอกเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ คือการขยาย กำหนดเวลาการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน อันเนื่องมาจากกรณีการเกิดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขึ้นในประเทศไทย โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ถือได้ว่าเป็น ปรากฏการณ์ของโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นในโลก ส่งผลกระทบไปที่ประเทศต่างๆทั่วโลก ณ ปัจจุบันประเทศที่ได้รับผลกระทบแล้วจำนวน 193 ประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ที่ไม่เคยเกิดอย่างกว้างขวางขนาดนี้มาก่อน และในส่วนของประเทศไทยเองก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน จากผลของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวทำให้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชน เป็นอย่างมาก กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองจึงเห็นถึงความยากลำบาก ที่เกิดขึ้น จึงได้มีการออกประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องขยายกำหนดเวลาการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนจากกรณีการเกิด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศไทย โดยเมื่อก่อนนั้น การจัดทำบัตร คือการขอมีบัตรมีบัตรใหม่หรือการเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชน ผู้ที่มีเหตุไม่ว่าจะเป็น ขอมีบัตรมีบัตรใหม่หรือเปลี่ยนบัตรจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 60 วันนับแต่มีเหตุ เพื่อเป็นการลด ความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองจึงขยายระยะเวลาจากเดิม 60 วันขยายเป็น 120 วัน โดยกำหนดระยะเวลา สิ้นสุดถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 นั่นก็หมายความว่า เมื่อคุณมีเหตุ ที่จะต้องมีบัตรมีบัตรใหม่หรือเปลี่ยนบัตร ก่อนวันที่ 31 กรกฎาคม คุณจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน 120 วันนั่นเอง รับชมคลิปนี้แล้วหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก่กันด้วย หรือหากเห็นว่าคลิปนี้มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่น ก็ช่วยกันแชร์ เพื่อที่จะให้คนอื่นได้รับทราบข้อมูลข่าวสารนี้ด้วยครับ และสุดท้ายนี้เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตาม ข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ ในคลิปต่อๆไป ซึ่งผมจะทำคลิปลงให้เรื่อยๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วย